G-Steel GSTB 2เรือนนี้นะครับลูกค้าต้องการให้เราสั่งอะไหล่เปลี่ยนกรอบหน้าให้นะครับ รุ่นนี้กรอบหน้าเนี่ยมาพร้อมกระจกด้านหน้านะครับ เพราะเรือนเก่าลูกค้าเนี่ยฟอนต์ด้านหน้าซีดแล้วและกระจกเป็นรอยแล้วนะครับ แทบจะเป็น G-Steel รุ่นเดียวที่กรอบหน้ามาพร้อมกระจกหน้านะครับ หลังจากที่เราทำการถอดน็อต4ตัวออกมานะครับ แล้วก็ถอดตัวกรอบหน้าออกมานะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่า มันเห็นตัวเครื่องด้านในเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นต่างๆนะครับ ที่ติดอยู่ที่กรอบหน้าออกก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็วางซีลยางเข้าไปให้ลงร่องซีลยางนะครับ เพื่อกันน้ำเข้าด้านหน้า แล้วก็ทำการเอาตัวกรอบหน้าเนี่ยชิ้นใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ สำคัญเลยคือต้องวางให้ลงล็อกเดิมนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่น็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ สำคัญเลยนะครับ เราต้องเช็คซีลยางรอบกรอบหน้านะครับ ว่ามีซีลยางแลบออกมาไหมนะครับ เพราะไม่งั้นน้ำอาจจะเข้าได้นะครับ เรือนนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับ